<coughs> เอาละครับ <coughs> ทำไมเสียงมันแบบนั้นวะเนี่ย ก็เพิ่งตื่นนะครับผม เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด่านเกมครับซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่างปกคลิปเลยนะครับผมจะลองมาหาเพชรฟรีๆดูซิว่าถ้าเกิดว่าผมเข้าไปตรงรอขึ้นเครื่องเนี่ยแล้วเราไล่เก็บเพชรจากตรงนั้นเนี่ยคือเข้าไปเก็บเพชรพอได้เพชรแล้วกดออกเข้าไปเก็บเพชรได้เพชรแล้วกดออกเข้าไปเก็บเพชรได้เพชรแล้วกดออกเนี่ยมาดูกันซิว่าผมจะได้กี่เพชรครับคือเราจะเริ่มเก็บกันตั้งแต่คือผมเริ่มเก็บตั้งแต่ตอนเที่ยงนะฮะดูซิว่าจนถึงตอนเย็นประมาณ5โมง4โมงเย็นเนี่ยผมจะได้กี่เพชรนะครับผมโอเคเรามาดูกันครับเผื่อทริคนี้เนี่ยอาจจะเป็นทริคไปช่วยให้กับน้องๆที่ไม่ใช่สายเติมนะฮะแต่ว่าอยากได้เพชรมาใช้แบบฟรีๆนะฮะดูซิว่าผมจะได้กี่เพชรนะฮะเก็บตั้งแต่ตอนเที่ยงยัน5โมงเย็นนะครับผมแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นด้านของ ID ไก่นะฮะเพราะว่าเห็นมีคนบอกว่ามันมีความเสี่ยงที่จะโดนแบนนะครับถ้าเกิดว่าทำแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าผมโดนแบนเนี่ยผมก็จะได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะงั้นแล้วเลยเอาตัวไก่มาเล่นนะฮะดูซิว่าถ้าเราเก็บเพชรเนี่ยเราจะได้กี่เพชรแล้วผมจะโดนแบนหรือเปล่ามาดูกันครับ
เอาเลยครับเพื่อนๆสำหรับใครนะฮะที่สนใจอยากจะแลกเปลี่ยนซื้อขาย ID เกม Free Fire นะครับผมพี่ขอแนะนำเพจโซนเกมนะครับสำหรับเพจนี้เนี่ยจะรับทั้ง ID เกม Free Fire แล้วก็ขาย ID เกม Free Fire ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อขายเนี่ยพี่แนะนำเพจนี้เลยครับบอกเลยว่าเพจเป็นกันเองนะฮะซื้อขายได้จริงไม่โกงแน่นอนนะครับผมสำหรับใครสนใจเนี่ยสามารถมาติดต่อเพจนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ล่างใต้คลิปนะครับผม
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky.
Yeah. Ay, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about us, but they're talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you. Why pray for the rain when our skies were blue? I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight and we can talk it through.
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky. Tell me if I'm lost in all the days it took. I gave it all I had without a second look. And I need breathing room. If I don't see you soon, I think I'll die inside. I blame it all on you. I think I'm gone for good. It happened faster than it should, and I was upside down. I must have misunderstood, but I still wish you were here. And maybe one day you will.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือความพยายามตลอด 5 ชั่วโมงของพี่นะครับ เราได้เพชรมาทั้งหมดนะฮะ 137 เพชรครับ เราเริ่มอัดคลิปกันตั้งแต่เกือบเที่ยงนะฮะ จนตอนนี้ก็ 4 โมงอะ 4 โมงเย็นเกือบ 5 โมงแล้วนะครับ ก็เป็นความพยายามที่นานพอสมควรนะฮะ ถึงแม้ว่าในคลิปเนี่ยเราจะรีให้มันเร็วก็ตามนะฮะ พี่รู้สึกว่าพี่ภูมิใจมากเลยครับผมกับ3ใช่สิกับ 137 เพชรที่ได้มานะฮะ ถึงแม้ว่ายอดเพชรแค่นี้เนี่ยเราเติมไม่กี่บาทเราก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อเราได้มาเก็บเองเนี่ยผมรู้สึกว่าว่าถ้าเรายอมเสียเวลาแบบทั้งวันนะฮะมาเก็บเนี่ยเราก็ได้เพชรเยอะเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าคนที่เป็นคนที่มีตังค์เนี่ยเขาอาจจะคิดว่าโหเพชรแค่เนี้ยกูเติมเอาก็ได้ไม่เห็นยากเลย แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีตังค์เนี่ยถ้าเกิดว่ามาเก็บแบบนี้ผมก็ว่าเป็นอะไรที่โอเคเหมือนกันนะ ที่จะได้เพชรมาซื้อถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ของแพงอะไร แต่ก็ยังซื้อเป็นของถาวรได้นะฮะ ดูซิว่า 137 เพชรเนี่ยพี่จะซื้ออะไรได้บ้างนะครับมาดูกันในร้านค้ามีอะไรให้เราซื้อบ้างเอ่ยอาวุธทั่วไปอาวุธกล่องของขวัญโอ้ซื้อท่าทางไม่ได้ว่ะแม่งแพงเกินไปนะฮะคงต้องเก็บอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมถึงจะได้นะครับโอ้ขนาดหน้ากากแว่นตาแม่งยังซื้อไม่ได้เลยอ่ะไหนดูทั่วไปสิใหม่มีอะไรบ้างอ๋อมีกล่องปืนนะฮะโอ้กระทะพันเพชรเว้ยแต่ไม่ได้ครับผมมีไม่ถึงพันเพชรนะฮะถ้าพันเพชรเนี่ยคงต้องเก็บตั้งแต่ตอนเนี้ยถึงตี 5พรุ่งนี้เช้านะครับผมว่ามีแค่อย่างเดียวครับที่เราจะพอซื้อได้นะฮะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับหนึ่งเลยไอเนี้ยไม่เอาหรอกอันนี้ไม่เอานี่ไม่เอาไม่ได้แน่นอนนะฮะนี่นะฮะสิ่งที่เราจะมีโอกาสได้นะครับผม2คือ skin ปืนครับเดี๋ยวถ้าจะให้ผมเลือกเนี่ยผมเลือก skin ปืนดีกว่านะฮะอย่างน้อยก็สุ่มได้2ครั้งเว้ยมาดูกันนะฮะว่า skin ปืนเราจะได้หรือเปล่าอย่างน้อยได้มาสักวันหนึ่งก็ยังดีนะครับโอเคครับเรามาลุ้นกันนะฮะปึ๊บ อีกครั้งหนึ่งปึ๊บ โอ้โห ก็ ตอนนี้ก็ไปแล้วครับผมความพยายามตลอด5ชั่วโมงของเรานะฮะหมดแล้วครับ <laughs> หมดแล้ว ความพยายามตลอด5ชั่วโมงนะฮะหมดไปแล้วครับผมนะฮะโอเคถ้าใครสนใจทริคนี้นะฮะก็ไปทำกันได้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะทำกันแบบนี้แหละนะฮะถึงแม้ว่าผมจะไม่ทำคลิปสอนก็ตามนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายและสวัสดีครับผม